สวนลุมพินีวันสถานที่ประสูติขององค์พระมหาบุรุษเจ้าประเทศเนปาล ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราช80ปี พระพุทธองค์ทรงประสูติภายใต้ต้นสาละใหญ่ณอุทยานลุมพินีซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ยามนั้นแสงแดดอ่อนดวงตะวันยังไม่ขึ้นตรงศีรษะ อากาศโปร่งโล่งเย็นสบายเป็นเวลาที่ต้นสาละทั้งหมดในอุทยานลุมพินีกำลังผลิดอกออกอย่างงดงามตั้งแต่รากจนสุดปลายเรียงรายเป็นแนวเดียวกัน ดอกไม้นานาพันธุ์กำลังเบ่งบานส่งกลิ่นเป็นที่จำเริญใจ และหมู่นกหลากหลายชนิดส่งเสียงกู่ร้องประสานสำเนียงอันไพเราะดังทั่วทั้งป่า ในวาระแห่งการมีประสูติการขององค์พระมหาบุรุษเจ้านั้นล้วนเต็มไปด้วยความน่ารื่นรมยินดีปรีดายิ่ง เวลาต่อมาหลังการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ประสูติได้กลายเป็นสถานที่สักการะบูชาของหมู่พระอรหันต์พระราชามหากษัตริย์และพุทธบริษัททั้งหลายผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อถึงปีพุทธศักราช 238 พระเจ้าอโศกมหาราชได้เสด็จมาสู่สถานที่แห่งนี้พระองค์เกิดปีติศรัทธายิ่งเพราะสถานที่นี้คือจุดกำเนิดของพระผู้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้สร้างวิหารครอบจุดที่พระมหาบุรุษเจ้าได้ประทับฝ่าพระบาทแรกลงในโลก และพระองค์ยังรับสั่งให้สร้างรอยพระบาทจำลองประดิษฐานไว้ณใจกลางพระวิหาร เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของมหาชนทั้งหลาย นอกจากนี้พระองค์ยังรับสั่งให้สร้างเสาศิลาจารึกอักษรไว้เป็นหลักฐานว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นหลักฐานให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้สืบต่อไปอีกด้วย กาลเวลาผ่านมาถึงปีพุทธศักราช 1181 พระถังซัมจั๋งเดินทางมาสักการะบูชาสวนลุมพินีวันแห่งนี้ ท่านยังได้เห็นหมู่พระสงฆ์ทรงข้อวัตรมีปฏิปทางดงามในพระอาราม น่าศรัทธาเลื่อมใสอยู่เป็นจำนวนมาก และยังพบจุดที่ประสูติของพระศาสดาได้พบบ่อน้ำลงสงสนานของพระนางสิริมหามายาทั้งก่อนและหลังการมีประสูติการ อีกทั้งยังได้พบเสาศิลาที่พระเจ้าอโศกมหาราชสร้างไว้ พอถึงปีพุทธศักราช 1600 สถานที่แห่งนี้ได้ถูกทำลายลงจากน้ำมือคนต่างศาสนา จนทำให้ถูกทิ้งรกร้างผ่านกาลเวลายาวนานมาหลายร้อยปี ถึงปีพุทธศักราช 2438 เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม หัวหน้ากองโบราณคดีอังกฤษประจำอินเดีย ได้ค้นพบสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง โดยได้พบเสาศิลาของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งถูกกลบฝังไว้ในกองดิน เสาศิลานี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่า พระพุทธเจ้าประสูติที่นี่จริงๆ และยังพบซากปรักหักพังของสังฆาราม และซากสถูปกว่า 50 องค์ นับแต่นั้นสถานที่แห่งนี้จึงถูกฟื้นฟูกลับคืนมาตามลำดับ จนปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่แห่งความภาคภูมิใจของชาวเนปาล และเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธทั่วโลกเดินทางมาสักการะบูชามิขาดสาย ทางรัฐบาลเนปาลได้ยกพื้นที่กว้างขวางจำนวน 6,000 ไร่ ให้เป็นพุทธอุทยานสวนลุมพินี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และยังรณรงค์ให้ชาวเนปาลมากราบสักการะสถานที่แห่งนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ในฐานะความเป็นลูกหลานของพระพุทธเจ้า เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก จากองค์การยูเนสโก ภายใต้ชื่อ ลุมพินี สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า